คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันกรณีที่มีคลิปที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์แหละครับซึ่งเป็นคลิปที่สามีเนี่ยกำลังซ้อมภรรยาเตะยิ่งกว่ากระสอบทรายทั้งยังต่อว่าด่าทอภรรยาโดยมีการกล่าวอ้างถึงแม่ของสามีเหมือนลักษณะขู่ภรรยาไม่ให้กล่าวล่วงแม่สามีทั้งยังข่มขู่ว่าเป็นเมียต้องเชื่อฟังชี้นกต้องเป็นนกชี้ไม้ต้องเป็นไม้ซึ่งในรายการครับคุณนิกอดีตภรรยาในคลิปเล่าว่าตั้งแต่คบหาจดทะเบียนสมรสช่วงแรกที่อยู่กับนายการสามีอยู่กัน3คนร่วมกับแม่สามีด้วยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยแม่ก็จะติดตัวกันไปด้วยตลอดเวลาจะไปไหนกัน2คนผัวเมียแม่ก็จะไม่พอใจจะออกอาการแม้แต่จะไปดูหนังกัน2คนก็ไปไม่ได้แม่ก็จะต้องไปด้วยตลอดขณะที่บีมภรรยาคนก่อนหน้านี้ครับก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าตอนที่ตนคบหากับการอยู่ก็ต้องอยู่กับแม่ตลอดเหตุผลคือการบอกว่าอยากให้เมียเนี่ยเป็นเพื่อนแม่ไปไหนมาไหนกันทำอะไรเป็นเพื่อนกันแต่เหมือนไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยวันเกิดเหตุตนกับการหย่ากันแล้วเพราะเขามีพฤติกรรมรุนแรงชอบใช้กำลังทำร้ายร่างกายแต่ก็กลับมาเพราะเขามาขอคืนดีมาอ้อนวอนเราก็ใจอ่อนเพราะลูกอยากให้ลูกอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวก่อนหน้านี้เคยถูกสามีทำร้ายร่างกายมาตลอดตั้งแต่ตอนท้องโดยแฟนเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดหน่อยก็ไม่ได้แต่ครั้งนี้หนักหนาสาหัสตนรู้ว่าต้องถูกทำร้ายร่างกายจึงตั้งกล้องเอาไว้ขณะที่กำลังเก็บของเล่นของลูกได้มีการนำมือถือมาตั้งถ่ายคลิปเอาไว้หลังจากไม่นานสามีกลับบ้านก็เข้ามาทำร้ายร่างกายชกทุบตีเตะตามที่ปรากฏในคลิปที่ตนไม่ตอบโต้เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองเคยตอบโต้แล้วโดนหนักกว่าเดิมส่วนสาเหตุนั้นตนเองมองว่าจุดเริ่มต้นที่สามีเป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ตนเจออุปกรณ์เสพยาเสพติดจึงนำเรื่องดังกล่าวพร้อมภาพถ่ายส่งไปให้กับแม่สามีดูต่อมาแม่สามีต่อว่าลูกชายหลังจากนั้นสามีมาถามว่าทำไมต้องฟ้องแม่ตนเองพยายามอธิบายให้ฟังยังไม่ทันพูดอะไรสามีก็เริ่มมีอาการเอามือมาบีบปากตนและตบจึงไม่มีโอกาสชี้แจงเพราะสามีเริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นและทำร้ายตนตามในคลิปส่วนเรื่องการหย่าร้างนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนปีที่แล้วต่างคนต่างอยู่เพื่อลูกส่วนคลิปล่าสุดที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการกระทำรุนแรงกับตนหลังการหย่าร้างแล้วหลังเกิดเหตุได้เดินทางไปแจ้งความเอาผิดที่สภ.เมืองชุมพรขณะที่ทางด้านของบีมครับซึ่งเป็นอดีตภรรยาคนก่อนหน้านิกเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ตอนที่เคยอยู่กินกับการตนเป็นมือเป็นเท้าให้กับแม่การตลอดเขาเปิดร้านทำเล็บตนก็ต้องเป็นลูกจ้างในร้านเขาทำวงแชร์เราก็ต้องจัดการเรื่องวงแชร์ให้ การจะไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้ตลอดแต่ตนไปไม่ได้ต้องอยู่ตัวติดแม่ตลอดเวลานอนก็นอนกัน3คนในห้องแม่จะนอนด้วยในห้องเดียวกันเรื่องนี้ทำให้อึดอัดมากตนมีลูกกับการแม่บอกว่าแม่อยากได้หลานสาว แต่พออัลตราซาวด์มาเป็นหลานชายก็เหมือนว่าเขาไม่รักช่วงที่บีมตั้งท้องการทำร้ายร่างกายตลอดเตะต่อยจนไม่รู้เลยว่าลูกเสียตอนไหนสุดท้ายคือตกเลือดแท้งลูกคนแรกและก็มาท้องลูกคนที่สองเพราะการถีบรถจักรยานยนต์ใส่ท้องตอนที่ท้องลูกคนที่สองได้เกือบ6เดือนสุดท้ายแท้งลูกวันนั้นเลยพอออกจากโรงพยาบาลที่แท้งลูกครึ่งชั่วโมงแม่ของการโทรมาตามบอกว่าลูกค้าเข้าร้านให้กลับมาทำงานด้วยตนก็ต้องไปทันทีตอนนั้นตนไม่กล้าบอกหมอด้วยซ้ำว่าที่ลูกคลอดก่อนกำหนดจนลูกตายเพราะถูกทำร้ายร่างกายด้วยน้ำมือของสามีเพราะกลัวว่าการจะเดือดร้อนจะโดนคดีแล้วยังมีเรื่องที่แม่ของการขู่บีมอีกว่าถ้ามีลูกให้การไม่ได้ก็ต้องให้การไปมีเมียน้อยให้ผลิตลูกให้เขาต้องยอมแล้วแม่ก็เป็นคนไปหาผู้หญิงมาให้การด้วยสุดท้ายนะครับคุณนิกบอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับการในความผิดอาญาทำร้ายร่างกายให้เกิดอันตรายสาหัสไม่ใช่พรบความรุนแรงในครอบครัวเพราะไม่มีความตั้งใจจะไกล่เกลี่ยส่วนของบีมถ้าวันนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อความปลอดภัยก็จะดีส่วนคดีทำร้ายร่างกายยังมีอายุความถ้าหาหลักฐานได้ว่าเขาเคยทำร้ายจนแท้งลูกก็สามารถไปแจ้งความการได้เช่นกัน